วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ ผมอยู่ที่เขื่อนจุฬาภรณ์ครับอำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิครับมาอีกแล้วครับ ตอนนี้น้ำเต็มเขื่อนแล้วครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับตอนนี้ อาจจะไม่ร้อย ร้อยเป๊ะๆนะครับน่าจะอยู่ประมาณ เก้าสิบ หก เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เร่งระบายช่วงที่ มีฝนตก ตกหนักลงมานะครับ เราพื้นที่ของชัยภูมิบางส่วน ก็ ประสบกับภาวะ น้ำท่วมครับ ช่วงนี้ก็ เขื่อนก็เริ่มเปิด ให้มีการเข้ามาท่องเที่ยวบ้างแล้วนะครับ ข่าวสารก็ติดตามกัน กับข่าวของทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตของ เขื่อนจุฬาภรณ์ครับใครจะเข้ามาเที่ยวก็ติดต่อมาล่วงหน้าครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้าง นะครับว่าวันนี้ ดูสภาพไม้แล้ว หลังจากที่น้ำขุ่นนะครับก็เริ่มจะใสบ้างแล้ว แล้วเดี๋ยวก็มาดูกันนะครับว่าวันนี้ ปลาชะโดที่นี่จะ กัดดุเหมือนเดิมหรือเปล่า นะครับ เพราะที่ผ่านมาก็ถือว่าโอเค อ่าสำหรับคลิปนี้เดี๋ยว เข้าไปลุ้นกันครับ อุ้ยไดโน ทุกคนยังไงมันใส่หมดเลย นี่เขื่อนจุฬาภรณ์น้ำเต็มเขื่อนเลยนะครับ หาตัวยากมากตอนเนี้ย ก็มีชะโดป๊อกคอก บ้าง อ่า เรือชาวบ้าน ปลามันจะเข้าไปอยู่ใน ในในป่านะครับ ลักษณะอย่างนั้น น้ำไหลเข้าไปข้างในได้ ปลาก็จะเข้าไปหากินข้างใน หมดสิทธิ์ครับช่วงนี้ เราต้องเข้าไปข้างในต่อ โอเคครับ โอ้ย ต้องรออีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง ปลามันจะเริ่มกินเหยื่อ ตอนนี้สามโมงกว่าแล้ว ประมาณสี่โมงเย็นนะปลาก็จะเริ่มกัดเหยื่อละ ตู้ ลักษณะปลานะครับมันจะอยู่ลักษณะแบบนี้ ที่ได้ตัวมาลักษณะแบบนี้แหละ ต้องได้จะได้ ออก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  ออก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  โอ้ ชุด อ้าว อู้ อุ้ยไดโนเสาร์ เย็ดแค่
เอาสวิงมาสวิง
ไดโนเสาร์
สวิงมาสวิง
โอ้ ไดโนเสาร์
เอาอย่าพาคนได้ไหม
พอยังไงมันไปหมดเลย
เอาสวิงไหม
ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เอายัง
ยังยังยัง ยัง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 
เอาไหม โอ้ ไดโนเสาร์
โอ้ย
ยัดแค่
โอ้
โคตรไดโนเสาร์
โอเค
เออยกขึ้นเถอะ
เย้ยอย่าพลาดดิ
ยกขึ้น ยกขึ้นเลย
เอ้ย เอ้ย
โอ้
เอ้ย
หนัก
ยกขึ้น
โอ้ยแปด
หา
ใส่แปด
เดี๋ยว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  เอาจังหวะมัน เอา
โอ้โห
เอาขึ้นนี้ได้ปะวะ
ได้ขึ้นเรือเจ้าของก่อน
เดี๋ยว
มันยากนะเอาป่าขึ้นนี่เลยพี่น้องไง
อืม
มาได้ใส่ว่าไดโนเสาร์บักนี่
เออมาได้สิวะ
โอ้ย
เออ
วายุมันตามมันตามมา เป็นไงครับพี่น้อง ไม่ได้ถ่ายเลย
ได้ถ่ายไว้อยู่ปะ
แต่ว่า อ่ามันอัดมาครึ่งทางแล้วก็ได้อัด ของแท้ครับ ชุดนี้ต้องเอาเชือกใหญ่ล่ามแล้ว <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวปลาก่อนครับ
เอา หาหาเดินก่อน
เอาเลยเนี่ย
หืม
โอ้ทุลักทุเลขนาด
ไอ้ว่าบนบรินั่งอยู่หันเมื่อกี้เจ้า
มันจะถ่ายได้ไหมเนี่ย
อย่าเสี่ยงดีกว่าบ้าง
โอเคโอเค โอ้ โหท่านผู้ชมครับ ไซส์นี้ประมาณ แปดโลได้ โอ้หนักมาก หนักมากครับ โอ้โห โอ้โห ดูดูดูจริงๆ โอเคครับ โอ้โหตัวใหญ่มากครับ พี่น้องเอ้ยแปดโลครับ สุดยอดเอาดูข้างๆหน่อยดิ เป็นไง
ยังไม่พู
ยกยกขึ้นยกขึ้น
ยังไม่พูยังไม่พู
โอ้โห
ยังไม่เขียว
อ๋อ โหดโหดจัด อุ้ยโคตรสวยเลย ข้างหลังครับโอ้โหหมายสวยมาก ไปก่อนไปก่อน หมายเด็ดมากสวยจริงๆ แต่เขาอาจจะยังตื่นน้ำอยู่นะครับตอนนี้น้ำมันขึ้นสูงมาก แล้วปลามันกระจายออกไป หากินในป่า ชายป่าได้ ไม่ค่อยกัดครับช่วงนี้แต่กัดทีโดนตัวใหญ่ไปเลย เหมือนตัวที่ที่ได้เมื่อกี้นะครับโอ้ ไดโนเสาร์ไปเลย น่าจะเสียงลิง ไม่งั้นก็ หมูป่า ฝั่งนู้น จิบ ปลาจิบแต่ไม่กิน แต่ไม่กัดเหยื่อ กระสูบนะครับกระสูบไม่รู้กระสูบอะไร กระสูบหรือว่าปลาสร้อยก็ไม่รู้ น่าจะปลาสร้อย ไม่ขึ้นละ ไม่กัดเลยครับเย็น น้ำก็นิ่งดี ฉะไหนคุณไม่กัด มีแต่ปลาป่าเท่านั้น ที่เผลอมากัดตัว ไดโนเสาร์เลยครับตัวเดียว แล้วก็ช่อนป๊อกลูกคอก ตบเด็กกันเพลินนะครับเจ็ดแปดตัวทริปนี้ก็ไม่ได้พูดอะไรเยอะ ตั้งหน้าตั้งตาตีอย่างเดียว รู้สึกว่าปลามันขึ้นน้อยด้วย เสียงธรรมชาติยังอุดมสมบูรณ์อยู่ครับที่นี่ เพอร์เฟกต์มากครับ สำหรับ การพายเรือตกปลา เช้าวันที่สองนะครับมาตะลุยกันต่อเลย เขื่อนจุฬาภรณ์นะครับ อากาศดีมากเลย ที่นี่อากาศเย็นครับกลางคืน เย็นถึงหนาวไปเลย ดู นี่จะมีตัวให้ ขึ้นมาให้ดูหรือเปล่านะครับ อ๋อแต่พายเรือออกมาไกลมาก เหนื่อย เห็นปลาขึ้นข้างหน้าครับ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงมันจะเป็นที่โล่งหรือจะเป็นที่ ที่มีเกาะหรือเปล่าไม่แน่ใจไปดูกัน เอ้าขึ้นอีกแล้ว ไม่ไม่ชะโด คอกก็กระสูบครับ นะ โอ้ขึ้นอีกแล้ว งานงอก ไม่ได้เอาครีมมา งอกแล้ว ไม่ได้เอาครีมมาเข้าสามเงี้ยงเลย จะปลดยังไง โอ้ย เซ็ง ตรงนี้มันจะเป็นเกาะนะครับ ปลาจิบขึ้น น้ำท่วมปลายเกาะ ต้องใช้เหยื่อผิวน้ำก่อน ได้เช้ากว่านี้คงดีครับ หมายตรงนี้ เรียบร้อย เอ้าหลุดครับหลุด หลุดครับ เสียดายเสียดาย เอาไหมครับเอาไหม โอ้ยครับ โผล่ขึ้นมาจากน้ำ ครับ โอ้โห ปัญหาคือ ไม่มีครีมครับโอ้โหเซ็งมากเลย <coughs> นั่นไง โอเค มาอ่ะ เอาปลดปลาก่อน ไล่นะ อืมกระสูบตามมาจนได้ครับกระสูบ กระสูบ ซึ่งมัน มันตามฝูงชะโดอยู่นะครับ เอาจนได้ มีไซส์ใหญ่กว่านี้อีก ว้าว สูบครับ สูบโทน เหมือนมะเกลือ แต่ไม่มั่นใจว่าใช่มะเกลือหรือเปล่า อืม แข็ง แข็งมาก เออ โอเค ไปกลับ ยกเลิกโครงการครับ รอบนี้ ได้ชะโดป๊อก ประมาณสองโล ตัวหนึ่งกระสูบหนึ่งแล้วก็เด็กแว้นอีกน่าจะเจ็ดแปดตัวครับ โอเคเดี๋ยวเรากลับกันครับผม ก็ติดตามกัน คลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาที่ตกดีๆให้เพื่อนๆดู เพลินๆครับ อันนี้ก็พายเรือกลับบ้านก่อน เดินทางเข้ากรุงเทพมีธุระที่ อำเภอภูเขียวนิดหน่อยนะครับ ก็ติดตามกันชมต่อไปนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ไป โชคดีทุกท่านครับ โอ้ โหท่านผู้ชมครับ
ไซส์นี้ประมาณ แปดโลได้ โอ้หนักมาก หนักมากครับ โอ้ตัวใหญ่มากครับ น้องเอ้ยแปดโลครับ ยอดเอาไอ้ยืนข้างๆหน่อยดิ ยกยกขึ้น เดี๋ยว